ก่อนติดตั้งจานเบรกอย่าลืมทำสิ่งนี้ ซื้อจานเบรกใหม่ไปต้องทำอย่างไรก่อนใส่ครับ ก็นี่เป็นจานเบรก RACETECH X Brembo นะครับ เป็นจานเบรก Brembo แท้ลิขสิทธิ์ของ RACETECH โดยเฉพาะ ก็จานเบรกเป็นจานเบรกอย่างที่รู้ครับ high carbon สวยงาม แพ็คมาในกล่องพลาสติก แล้วก็มีกระดาษกันสนิมมาให้ด้วย ออกจากโรงงานเรามีการเคลือบไว้ เรามีการเคลือบกันสนิมไว้ด้วยส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนำไปใส่ในรถเนี่ย เราควรจะขัดกระดาษทรายเพื่อเปิดหน้าผ้าเบรกมันก่อน ไม่งั้นน้ำยาเคลือบที่จะอยู่บนจานเบรกเนี่ยมันจะไปเกาะอยู่บนผ้าเบรกอาจจะทำให้เบรกไม่อยู่หรือลื่นก็เป็นได้ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ มีกระดาษทรายเบอร์ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็มี brake cleaner ด้วยครับ อันดับแรกก่อนติดตั้งไปเนี่ยให้คุณใช้ brake cleaner ฉีดล้างทำความสะอาดหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ค่อยใช้กระดาษทรายขัด ไม่ได้ขัดเป็นวงอย่างนี้นะครับ ขัดให้มันเป็นกากบาท เพื่อให้เปิดหน้าผ้าเบรกแล้วก็ทำความสะอาดสารที่มันเคลือบหน้าออกทั้งหมดนะครับ แล้วหลังจากก่อนใส่รถก็ใช้ brake cleaner ล้างอีกที เท่านี้คุณก็ได้เปิดหน้าจานเบรกพร้อมที่จะ blend in เบรกและรับเบรกที่ดีได้แล้วครับ ขอบคุณครับที่ใช้บริการ RACETECH ฝากกันด้วยนะครับ